สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มจับฉ่ายนะคะ วันนี้เรามีผัก3ชนิดนะคะ ชนิดแรก ก็จะเป็นผักกาดหางหงส์นะคะ ผักกาดหางหงส์ที่เขาก้านยาวๆใบหยักๆนะคะ นี่ก็หั่นแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักกาดหางหงส์แล้วก็อันนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ผักขมจีนนะคะ ยอดอ่อนๆน่ากินมากเลยเห็นไหมคะ เราได้ผักขมจีนมานะคะ แล้วก็จะมีหัวไชเท้านะคะ มีหมู3ชั้น แล้วขาดไม่ได้เลยก็3เกลอนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากระเทียมพริกไทยรากผักชีไปโขลกให้ละเอียด แล้วก็จะมาผัดกับ3ชั้นนะคะ แล้วก็ปรุงรส แล้วก็เอาไปต้มจับฉ่ายของเรานะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา เกลือ ซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะ ซอสหอย แล้วก็ซอสปรุงรส ซุปก้อนนะคะ โยนลงไปค่ะ อะไรที่ว่าอร่อยก็โยนลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลย ค่ะ เราจะผัด3เกลอของเราให้หอมนะคะ แล้วเราก็จะเอา หมู3ชั้นนะคะ ลงไปผัด ผัดไปพร้อมกันเลยนะคะ ให้มันหอม หอมเสร็จแล้วเราก็จะปรุงรส ปรุงรสเสร็จแล้วเราจะเอา ไปใส่หม้อต้มนะคะ ผัดไปพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาผัดเขาให้หอมก่อนนะคะ ค่ะ ก็หอมได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำนะคะ เติมน้ำแล้วก็จะปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาล ใส่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงไปชิมไปนะคะ น้ำตาลน้ำปลา ปรุงไปบางส่วนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว ต้มแล้วก็จะปรุงอีกรอบหนึ่งนะคะ ซอสปรุงรส ซอสหอยค่ะ อุ๊ย กระเด็น โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเขาไปเทใส่หม้อนะคะ ค่ะ เราก็เท ใส่หม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูที่เราผัดไว้นะคะ เราก็จะปรุงรสเพิ่มนะคะ ใส่เกลือเม็ดนะคะ สักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เทลงไปเลยค่ะ วันนี้เราจะมี ผงเห็ดหอมนะคะ ที่เราเอาไปอบแล้วก็ไปคั่วไว้แล้วนะคะ ก็เพิ่มความหอมให้เขาอีกนะคะ ผงเห็ดหอมนะคะ ที่เราทำไว้แล้วนะคะ เราจะใส่ไปอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับ ต้มจับฉ่ายของเรานะคะ ผงเห็ดหอม หอมมาก โอเค แล้วเราจะตามด้วยซุปก้อนนะคะ ใส่ซุปก้อนลงไป1ก้อนนะคะ เพิ่มความอร่อยค่ะ หลังจากนั้นเราจะรอให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่ผัก ค่ะ ก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอาหัวไชเท้านะคะ ใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ ตามด้วยผักกาดหางหงส์นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะต้มให้เขา ยุบนะคะ แล้วก็ ไปอันใช้ได้นะคะ เมื่อกี้ชิมรสชาติแล้ว รสชาติโอเคนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามา รอให้เขาได้ที่ก่อนนะคะ โอเคค่ะ จับฉ่ายของเราก็ ผักก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ จับฉ่ายต้องกินข้ามคืนเนาะ ต้องอุ่นอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ แต่ตอนนี้ผักก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ ก็รสชาติก็ใช้ได้แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วย ให้ดูถ้วยหนึ่งนะคะ ว่าหน้าตาของเขาน่าทานขนาดไหนนะคะ ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ต้มจับฉ่ายของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบัมคุกกิ้งด้วยนะคะ จะได้มีเมนูเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สามชั้นชิ้นโตๆนะคะ เห็นไหมคะ น่าทาน หน้าตาน่าทานนะคะ กลิ่นหอมด้วยค่ะ หอมด้วยผงเห็ดหอมนะคะ